15 ธันวาคมครับ ผมอยู่ที่ร้านเจ๊ติ๋มนะครับ ร้านขายหมาใต้ต้นจามจุรีใกล้บิ๊กซีแค่นิดเดียว สักประมาณ 200 เมตร 300 เมตรนะ ก็เจอเจ๊ติ๋มแล้วออกจากบิ๊กซีมาเนี่ยเจอได้เลย อยู่ด้านขวานะถ้าออกจากบิ๊กซีนะนครปฐมนะ ตอนนี้ให้ดูนี่คือว่ามีแฟนคลับในช่องรายการผม Sithichok9 YouTube นะเขาถามมาว่า อยากให้แนะนำเสื้อผ้าน้องหมาหน่อยนะครับ สวัสดีครับเจ๊ติ๋ม
จ้าสวัสดีจ้า
เชิญแนะนำชุดของหมามีอะไรยังไงคือผมไม่มีความรู้เลยนะ
โอ้ไม่รู้
เพราะว่าไม่เคยเลี้ยงหมา
ไม่รู้จะแนะนำยังไงถูก
บอกลูกน้องเงียบๆหน่อย <laughs> เงียบน้อยเงียบน้อย
เงียบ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 
มันคงจะสั่งการไม่ได้
เออเออ ถ่ายไปเลยก็ได้
มันมีขนาดอะไรยังไงบ้างเอ่ย
มันมีตั้งแต่เบอร์0ยันเบอร์10
เบอร์0ถึงเบอร์10เบอร์0ประมาณไหนยกตัวอย่างอ๋อไปทางนู้นนะ
ประมาณนู้นประมาณนู้นประมาณนู้น
ไปดูกันนะครับ
เบอร์0ก็คือพวกประเภทเจียวว่า
มีคนขอ ชี้ให้ดูหน่อย
เนี่ยค่ะ
พวกนี้นะเบอร์0นะ
เบอร์0
ราคาเป็นยังไงครับ
ตัวละ50 บาท
ตัวละ50 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะ แพนกล้องช้าๆ เผื่อชอบอะไรก็ร้านเจ๊ติ๋มนะครับ ใต้ต้นจามจุรีนครปฐมพวกนี้50 บาทหมดเลย
50 บาทหมดเลย
คือใส่ตัวเดียวจบ ใช่ไหม
ไม่จบมันต้องเปลี่ยน
ไม่จบ
<laughs> เลย
ไม่หมายถึงว่า
อ่า
ไม่มีกางเกงหมาไม่มีกางเกงมีแค่นี้เท่านั้น
ไม่มี กางเกงมีแค่นี้
หุ้มแค่ช่วงลำตัวโอเค อันนี้ลักๆข้างบนขึ้นมา
เหมือนกันละ
พวกนี้คืออะไรเล็ก
เป็นเสื้อก็ไอเสื้อสายเดี่ยว
ๆหมามีสายเดี่ยวด้วยนะ
ถ้าอยาก ให้หมาเซ็กซี่ก็ใส่สายเดี่ยว
รอครับเสื้อสายเดี่ยวอาจจะไม่มีตัวอย่างให้ดูนะมีไหม มีตัวไหนใส่อยู่ไหม
นี่แบบนี้นี่ไงนี่
จะเป็นลักษณะนี้นี่เรียกว่าสายเดี่ยว
ใส่เดี่ยว
อ๋อ
เอาแบบชัดๆ
ตัวเท่าไหร่นะที่ขายอยู่อ๋อนี่ไหนเจ๊ติ๋มดึงให้ดูหน่อย
50 บาทเหมือนกัน
ผมซูมให้ดูนี่นะมันสายเดี่ยวตรงนี้นะชี้ให้ดูนะครับ
เออ
ข้างบนเนี่ยนะ
ข้างบนน่ารักนี่ใส่เดี่ยว
เห็นยังสายเดี่ยวเนี่ย
สองข้าง
สองข้างเนี่ยนะ ตัวละ50 บาท
50 บาท
และถ้าเป็นทั่วไปก็จะคือเหมือนหมาตัวใหญ่ตัวนั้น
ก็เหมือนหมาตัวใหญ่
ก็คือเหมือนเสื้อกล้ามนะ
เสื้อกล้ามผู้ชาย
ให้ดูนะเหมือนเสื้อกล้ามผู้ชาย นะครับเป็นลักษณะนี้ โอเค และข้างบนนี้ชุดผู้หญิง
ข้างบนเป็นกระโปรงผู้หญิง
กระโปรงผู้หญิงก็คือหมาตัวเมียนะครับ หมาเพศเมียนั่นเองอย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
180
180 บาทสำหรับสายพันธุ์อะไร
สายพันธุ์พวกชิสุปอมเชียวว่า
อ๋อแล้วข้างๆนี่นอกเหนือจากชุดก็จะเป็นกรง
ล่าง เป็นที่นอนกระรอก
ที่อ๋อนี่ไม่เกี่ยวอะไรที่นอนกระรอกแล้วก็อื่นๆเป็นของสัตว์อื่นๆก็มี
เออ
กระต่าย
กระต่าย
ตัวอะไรอีกนะ
หนูแฮมสเตอร์
หนูแฮมสเตอร์นะครับประมาณนี้ นี่นะก็เสื้อผ้าก็ประมาณนี้นะน่ารักน่ารักนะครับ อย่างนี้ก็คือใส่เสื้อกล้ามนะ นี่เสื้อกล้าม อ่ะต่อไปไปดูฟากนู้น
บางโน้นก็
ให้เจ๊ติ๋มพาไปดูนะครับ
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งยันเบอร์10
ราคาเป็นไง
ราคาตามไซส์ค่ะ
และที่เขียน5555 อะไรนี่หมายความว่าไง
เบอร์นี่คือเบอร์
อ๋อเบอร์มันมี5 6
4
เล็กสุดคือ1
เล็กสุดคือเบอร์หนึ่ง
0ไม่มีเริ่มจาก1
เริ่มจากหนึ่ง
8
8 9 10พอดีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม
อ๋อ เดี๋ยวทายดูนะ ราคาเห็นเขียนที่ป้ายว่า90 บาทนะ
90 บาท พวกนี้จะเป็นไปตามไซส์
ครับให้ดูเผื่อลูกค้าเขาชอบนะ เขาบอกมาว่า
เลี้ยงแล้วรวยเลี้ยงแล้วรวย
เลี้ยงแล้วรวย
เลี้ยงแล้วรวยใครไม่เลี้ยงแล้วจน
โอ้ขนาดนั้นเลยหรือ ก็จะมีลายการ์ตูนด้วยอยู่ที่ตรงอกหรือตรงข้างหลัง
ตรงอกตรงไอ้ตรงข้างตรงข้างหลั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 ง
ตรง จำได้ไหม ตรงข้างหลังนะ พอใส่เนี่ยลายการ์ตูนจะอยู่ด้านหลัง เพื่อให้คนเลี้ยงได้เห็นด้วย
ให้คนเลี้ยงได้เห็น
อันนี้เบอร์8 101
เบอร์8 101
เบอร์ 7ก็101 นะครับ
101
นี่เดี๋ยวขอให้เจ๊ติ๋มช่วยแกะโชว์สักตัวนะครับว่าเมื่อมันออกมาเนี่ยเป็นลักษณะยังไงเผื่อคนไม่เคยเลี้ยงหมาเขาอยากจะดู อย่างนี้ตัวเท่าไหร่เอ่ย
ตัวละเบอร์10อันนี้
โอ้นี่ตัวใหญ่เนาะ
เบอร์9
หมาโตแล้วใช่ไหม
130หมาโตหมาโตหมาอ้วน
หมาอ้วน ก็คือเวลาสวมก็คือตรงนี้
ไอ้ตรงนี้เข้าทางนี้ค่ะ
เข้าทางนี้ เข้าทางนี้นะ สวมไปหัวโผล่ไปขาก็โผล่ตรงนี้
หัวโผล่ ขาโผล่ทางนี้
ขาจะมีสองข้างเนี่ยนะ
สองข้าง
นี่หนึ่งข้างนะครับแล้วก็ด้านนี้อีกหนึ่งข้างนะครับแล้วส่วนตรงนี้ก็เป็นหัว
หัว
นึกออกนะ ก็ปกติเขาจะใส่กันกี่วันซักทีหนึ่ง
2 วัน 3 วัน
2-3 วันซักทีหนึ่ง มันจะมีแบบโอ้ร้อนมากคันมันคันอยู่ในตัวมันอยู่แล้ว <laughs> ไม่มีมานั่นหรอกใช่ไหม แต่ถ้ามันไม่ชอบเลยมันจะขูดเหมือนอยากจะถอดเองเคยเจอไหมครับ
มี
มีเหมือนกัน
เพราะว่าหมาไม่เคยใส่มันก็จะรำคาญถอดเอง
อ๋อ ก็เริ่มตั้งแต่ ราคาประมาณเท่าไหร่เบอร์อะไรนะตรงนี้ร้านเจ๊ติ๋มมีเบอร์อะไรถึงเบอร์อะไร1ถึง
1 ถึง 10
มีทุกเบอร์เลยป่ะ
มีทุกเบอร์
ราคาอยู่ที่ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่
ตั้งแต่70
70 บาทไปถึง
130
อ๋ออ่ะไปดูเบอร์ตัวเล็ก
เบอร์ตัวเล็ก50 บาท
ถุงพอเปิดแกะให้ดูได้สักตัวไหม ถ้าเปิดได้ขอดูหน่อย ให้เจ๊ติ๋มสาธิต ถอดให้ดูนะ ใส่ข้างล่าง
นี่
ตรงนี้
ตรงนี้
แล้วก็เหมือนกันก็คือ
เหมือนกันค่ะ
เจ๊ติ๋มลองเอานิ้วโผล่มา
ขาหน้า
หัวนิ้วกลาง
ขาหน้าเดี๋ยว
อันนี้นะ ตรงนี้จะเป็นขานะ แล้วก็ตรงกลางก็ตรงนี้จะเป็นหัว
คอ อันนี้คออุ้ย
โผล่มานะ เอาลองทำอย่างเงี้ย แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นขาสองข้างด้านหน้า
ใช่
ก็ใส่ไม่ยากอะไรนะครับ
เนี่ยขาหน้า
โอเคสำหรับตัวเล็กๆนะ
ตัวเล็กพวกเชียร์ว่า2 เดือน
ก็มาคุยได้มีอย่างนี้ละโอเค ก็บอกท่านผู้ชมมันถ่ายทำให้ดูแล้วนะครับ ชุดหมาน้อยหมาใหญ่นะครับ สนใจติดต่อเจ๊ติ๋มได้ที่ไหนเอ่ย
ที่หลังบิ๊กซี Nakhon Pathom
ร้านเจ๊ติ๋ม
เจ๊ติ๋ม
เบอร์โทร
080 290 9534
อยากได้มีไหม ตอนนี้ต้องการกี่ตัวสั่งได้เลย
สั่งได้เลยโทรสั่งจองได้เลย
โทรจองได้เลย จองได้ ถ้าอยากได้เยอะๆก็
จัดส่งให้
ส่งให้ทั่วประเทศด้วยนะครับ
ส่งให้
โอนเงินมาส่งไป โอเค ขอบคุณเจ๊ติ๋มมากครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า